Got that good
โอเคก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับช่องสล็อตเว็บตรงเช่นเคยนะจ๊ะ มาพบช่องสล็อตเว็บตรงเช่นเคยวันนี้มากับสาวควีนสาวใจ เรามาทุนมาที่660 บาทนะครับแล้วที่สำคัญพี่เด็กๆน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วยังไงต่อมาไหมไม่มา ยังไงมาไหม <laughs> สุดจัด148 บาทวันนี้ หวานเจี๊ยบ มา เปิดดอกหัวได้สวยเปิดหัวได้สวยแล้วขออนุญาตลั่นกัน bet 4ก่อนนะ ไล่ bet กันนะคุณดูผมแนะนำว่าให้ไล่ bet ดู ไม่มาก็ค่อยขยับขึ้นนะหรือว่าถ้าขยับขึ้นแล้วไม่มาลองลด bet ดูนะครับ นะ ส่วนตัวพี่แมวเล่นอยู่ที่ไหนใช่ไหมคนดูสงสัยนะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวพี่แมวปักหมุดมาให้นะจ๊ะโอ้โหแล้วยังไง32 บาทแล้วหมุนยังไง ก็มานะบอกเลยว่าบ้านแตกสาแลกขาด เรามาไก่ ไก่กระตากระตา สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ไปจิ้มลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไปลองตามไปลองเล่นกันดูนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแต่ถ้าใครอยากตามนะก็ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ยังไงโอ้โห มาเข้า free game หน่อยเร็ว แล้วไงดอกนี้มา8 บาท สวยๆอยู่สวยๆแล้วเอมาเต็มคาราบบเต็มคาราเบลยังไง scatter อีก2ตัวมาลงมาให้มันจบๆไป ไม่ลงแต่ว่าถ้าได้ big win ดอกนี้ไป137 บาท มันต้องอย่างนี้นะ แตกน้อยแต่แตกนะ ขออภัยนะช่วงนี้พี่แมวไม่ค่อยสบายนะ ไหลกันปุยนะครับ แล้วไง เปลี่ยนตัวเดียวกันนะขอร้องโอ้ยตกได้ไหม เสียดายจัด แล้วไงมาไหม คิวทสองโอ้โหไม่มาวะ แล้วไง scatter กดแม่งเลย เข้าอ่ะ สวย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 เข้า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  นะจบ free game นี้ผมก็น่าจะพอนะคุณดูนะ เพราะว่ากำไรมาอยู่นะกำไรมา600-700นะ เล่นนะนิดนึงก็คือกำไรคนดูได้แบบสมมติคนดูนะทุน200แล้วคนดูเล่นได้300ใช่ไหมแล้วอยากเล่นอีกเอาคุณคิดสภาพถ้าไปเล่นอีกแล้วถ้ามันหมดอ่ะเข้าเนื้ออีกนะ ทุนเนี่ยได้กำไร100เนี่ยก็เป็นกำไรนะแต่ถ้าแบบลด199เนี่ยเราเข้าเนื้อแล้วนะคิดดูดีๆนะ กำไรคือกำไรนะจ๊ะ <coughs> แล้วคูณ4มาตรงนี้ยังไง โอ้โหไม่มาว่ะ แต่ก็กำไรก็ได้อยู่ยังไง เข้าใจคูณ5ไป ไม่มาว่ะ มา แล้วเอมาก่อนเลย28 28 31 บาท ฟรีนี้จบไม่เยอะนะแต่ได้อยู่กำไรครับเข้าฟรีครับกำไรหมด แล้วก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดใจกดรับ Subscribe ให้พี่แมวด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า